เปิด6คุณแม่คนดังมีลูกชายเป็นความสุขผูกพันกันมาก บางบ้านมีกันแค่2คน ลูกชายก็เสมือนเป็นแรงใจทำให้แม่ยิ้มมีความสุข ถึงลูกจะโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่ก็ยังติดแม่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไปเลยจ้า คนที่ 6 ปิ่น เก็จมณี คุณแม่ลูก3ไม่รู้ว่าตอนนี้สถานะหัวใจจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือความรักที่แม่ปิ่นมีให้กับเจ้านาย เจ้าขุนเจ้าสมุทรยิ่งใหญ่เกินจะบรรยาย โดยคุณแม่ปิ่นได้สักชื่อลูกทั้ง3ไว้ที่กลางหลัง ถึงแม้ว่าลูกๆจะเรียนอยู่เมืองนอก ตัวห่างไกลแต่ใจไม่ห่างกันครับ เพราะว่าทั้ง3หนุ่มยังส่งกำลังใจมาให้คุณแม่ปิ่นอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเจ้าขุน ลูกชายคนรองก็บินกลับเมืองไทยมาหาคุณแม่ กอดกันให้หายคิดถึงอบอุ่นสุดหัวใจเลยแหละครับ คนที่ 5 นิโคล เทริโอ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหน้าเด็กที่ปัจจุบันขึ้นแท่นกลายเป็นแม่สามีแห่งชาติไปซะแล้วแหละครับ เพราะว่าทิกเกอร์โตเป็นหนุ่มหล่อกลายเป็นศิลปินเต็มตัวตามรอยเท้าคุณแม่ เข้าสู่วงการเพลงไปติดๆครับ สร้างความภาคภูมิใจให้กับแม่นิกกี้เป็นอย่างยิ่ง วันที่ลูกชายขึ้นโชว์บนเวที ร้องเพลงเปรี้ยวใจของคุณแม่ในอดีตทำเอาแม่นิกกี้กลั้นน้ำตาแห่งความดีใจไม่อยู่ครับ ได้เห็นลูกเติบโตประสบความสำเร็จแม่ก็ไม่ต้องการอะไรแล้วล่ะครับ คนที่ 4 แอนนี่ บรู๊ค คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่ง ในอดีตนั้นเคยฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายนะครับ แต่ว่าแม่แอนนี่นั้นก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ทุกครั้ง เพราะว่ามีน้องทีคายุ ลูกชายเป็นแรงผลักดัน ดูแลกันมา2คนตามประสาแม่ลูกครับ ไม่เคยเรียกร้องจากใคร งานหนักเบาแม่แอนนี่ก็ไม่เกี่ยง หาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่ก็ยังมีเวลาให้ลูกชายเสมอครับ คุยกันทุกเรื่อง ผูกพันกันมาก ทำให้น้องทีคายุไม่เคยขาด เติบโตเป็นเด็กดี ฉลาด เรียนเก่ง ทำเอาคุณแม่หายเหนื่อยครับ คนที่ 3 แพท ณปภา ถือได้ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวในเวลาเดียวกันนะครับ จนหลายๆคนยกให้เธอเป็นไอดอลของ single mom ไปเลยครับ เพราะว่าแพทนั้น strong มาก หอบกระเตงลูกชายไปทำงานด้วยตั้งแต่เล็กๆ จนปัจจุบันเรซซิ่งนั้นเริ่มโตเป็นหนุ่มน้อย ใช้แววหล่อทะเลนเตรียมก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง รับงานละครเรื่องแรกเต็มตัวทำเอาแม่แพทปลื้มสุดๆครับ เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนซี้ไปไหนไปกัน ไม่มีวันขาดความรักแน่นอน คนที่ 2 ซาร่า คาซิงกินี คุณแม่ลูก2คนสวยที่แม้ว่าเรื่องราวความรักจะไม่รุ่งโรจน์ครับ แต่ว่าหัวใจของแม่ซาร่านั้นก็ไม่ต้องเหงาเพราะมีลูกๆคอยฮิวใจให้ตลอด โดยเฉพาะน้องแม็กซ์เวลล์ครับ ลูกชายที่โตเกินอายุมาก มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นห่วงเป็นใยหมามีซาร่าและก็น้องสาว ช่วยหมามีไลฟ์ขายของ และช่วยดูแลน้องเวลาหมามีต้องไปทำงานต่างจังหวัด แถมน้องแม็กซ์เวลล์นั้นยังขี้อ้อนไม่เบาครับ หยอดคำหวานใส่หมามีซาร่า เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักอบอุ่นจริงๆ คนที่ 1 หมูพิมพ์ผกา ถูกยกให้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแห่งยุค เลี้ยงลูกคนเดียวจนได้ดี มีคุณภาพ หล่อ สุขุม เป็นสุภาพบุรุษที่ใครๆนั้นต่างหมายปองครับ แต่น่าเสียดายเพราะหัวใจของนายนั้นมีเพียงผู้หญิง2คนก็คือแม่หมูและก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเท่านั้น หาว่าที่ลูกสะใภ้ได้ถูกใจแม่เป็นอย่างยิ่งครับ และถึงนายจะโตเป็นหนุ่มที่มีชื่อเสียง มีคนรักแต่ว่าใดๆก็คือความสนิทสนมของนายและแม่หมูนั้นยังเหมือนเดิมครับ ในสายตาแม่ลูกก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ดี